ระบบป้องกันภัยทางอากาศในกาตาร์พุ่งทะยานออกจากฐานยิงสกัดมิสไซล์จากอิหร่าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้ 23 มิถุนายน 2025 เมื่อสักครู่นี้ครับ ตามเวลาในท้องถิ่นของกาตาร์ ประมาณ 4 ทุ่มเศษๆครับ แต่ว่าในเวลาท้องถิ่นของไทยนั้นก็เกือบจะเที่ยงคืนแล้วครับ มีรายงานว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศ ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกาตาร์ได้พุ่งทะยานออกจากฐานยิงเพื่อสกัดกั้นการโจมตีที่มาจากฝั่งประเทศอิหร่านครับ แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่า มีเสียงสัญญาณแจ้งเตือนภัยทางอากาศ ส่งเสียงแจ้งเตือนภัยในพื้นที่ประเทศบาเรนด้วย ฮารยานัฟทาลีนักข่าวอิสราเอลได้รายงานว่ากองทัพอิหร่านได้ใช้บอลลิสติกมิสไซล์ โจมตีเข้าใส่ฐานทัพอากาศของกองทัพสหรัฐอเมริกา ที่ตั้งอยู่ในกาตาร์ กองทัพอิหร่านพุ่งเป้าโจมตีฐานทัพอากาศอัลอูเดอิด ในกาตาร์ ตามการรายงานเบื้องต้นได้ระบุว่ามีเสียงระเบิดเกิดขึ้นในโดฮาประเทศกาตาร์ และมีเสียงระเบิดเกิดขึ้นในประเทศอิรักด้วย มีรายงานว่าสัญญาณ GPS ในพื้นที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ถูกรบกวนครับ รวมทั้งพื้นที่ทางตอนใต้ของอิหร่านและในพื้นที่ช่องแคบเฮอร์มุส นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหนือน่านฟ้าของกาตาร์ครับ ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานและทีมต่อต้านอากาศยานในกาตาร์ได้ทำการสกัดกั้น มิสไซล์และการโจมตีจากอิหร่าน แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าในกาตาร์นั้น ฐานทัพอากาศของสหรัฐอเมริกามีเครื่องบินรบรุ่นต่างๆประจำการอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมาก แหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่าบอลลิสติกมิสไซล์จำนวน 10 ลูกพุ่งทะยานออกจากอิหร่านเข้าไปยังกาตาร์ และระบบป้องกันภัยทางอากาศของกาตาร์สามารถยิงสกัดกั้นบอลลิสติกมิสไซล์ของอิหร่านไว้ได้ทั้ง 10 ลูก ส่วนบอลลิสติกมิสไซล์อีก 1 ลูก พุ่งทะยานออกจากอิหร่านไปยังประเทศอิรัก ทันทีที่อิหร่านปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่ฐานทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาในกาตาร์และในพื้นที่ประเทศอิรัก IRGC หรือกองกำลังปฏิวัติอิสลามอิหร่านก็ได้ออกมายืนยันว่าพวกเขาได้ปฏิบัติการโจมตี ฐานทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาในกาตาร์ซึ่งเป็นฐานทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาที่ใหญ่ที่สุด ในเอเชียตะวันตก การปฏิบัติการในครั้งนี้ IRGC ให้ชื่อว่าบาชารัตอัลฟัต ซึ่งได้รับการอนุมัติให้ทำการโจมตีโดยสภาความมั่นคงแห่งชาติ โดยมีศูนย์บัญชาการกลางคาทัมอัลอันบิยาของอิหร่าน เป็นหน่วยนำในการโจมตีฐานทัพอากาศของสหรัฐอเมริกา IRGC ได้บอกว่ายุคสมัยของการโจมตีแล้วหนีนั้นสิ้นสุดแล้ว และการโจมตีซึ่งเป็นการโต้ตอบกลับไปยังสหรัฐอเมริกานั้นจะทำให้เกิดการล่มสลายของสหรัฐอเมริกาในเอเชียตะวันตก ในตอนท้ายของคำประกาศของ IRGC ก็ได้เตือนว่าการโจมตีที่จะเกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้า อาจนำไปสู่ การล่มสลายของทั้งกองทัพสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นการล่มสลายในด้านของโครงสร้างพื้นฐานของกองทัพสหรัฐอเมริกา และระบอบไซออนิสต์ ดูเหมือนว่าคำประกาศนี้ IRGC ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจมากครับจากการที่ใช้ ballistic missile 10 ลูกโจมตีเข้าไปยังฐานทัพอากาศของสหรัฐในกาตาร์ การโจมตีด้วย ballistic missile จากอิหร่านเข้าไปยังฐานทัพอากาศของสหรัฐในกาตาร์และในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงกันนั้น จะทำให้ โครงสร้างพื้นฐานทางด้านการทหารของสหรัฐในเอเชียตะวันตก จะสามารถ ถูกทำให้ล่มสลายได้หรือไม่ อันนี้ก็ต้องดูกันยาวๆอีกสักระยะครับแอดมินคิดว่า อะไรก็ตามที่ได้มีการประกาศ มันก็คือคำประกาศ แต่ว่าสิ่งที่เป็นจริงก็คือ ถ้าใคร มีขีดความสามารถมีกำลังมากกว่า หรือมียุทธวิธีแผนการรบที่ดีกว่าในการรับมือเป็นการป้องกันรวมทั้งการรุกไปข้างหน้า ถ้าใคร ทำได้ดีกว่าฝ่ายนั้นก็อาจจะเป็นฝ่ายที่ มีชัยเหนืออีกฝ่ายหนึ่งครับแอดมินก็ไม่ได้บอกว่าใครจะมีชัยแต่ว่าคงจะต้องติดตามกันต่อไปอีกสักระยะครับ ในเวลานี้อิหร่านประกาศชัดเจนว่าได้ดำเนินการโจมตีเข้าใส่ ฐานทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาในกาตาร์ซึ่งการโจมตีในครั้งนี้เป็นการโต้ตอบจากการที่ สหรัฐอเมริกาได้ทำการโจมตี โครงสร้างพื้นฐานด้านนิวเคลียร์ของอิหร่าน ก็คือ 3 แห่งครับทั้งในพื้นที่เมืองกอม นาตันส์ และอิสฟาฮาน การโจมตีเข้าใส่ฐานทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาในกาตาร์โดยกองทัพอิหร่าน ซึ่งมีการใช้ ballistic missile นั้น อันนี้ก็ถือว่า เป็นความกล้าของกองทัพอิหร่านครับ ซึ่งนอกจากกล้าที่จะโจมตีแล้ว ยังกล้าที่จะประกาศออกมาอย่างชัดเจนว่าการล่มสลายของกองทัพสหรัฐอเมริกาในพื้นที่เอเชียตะวันตกจะเกิดขึ้น นี่เป็นภาพถ่ายทางดาวเทียมจากดาวเทียมเม็กซาครับ เปิดเผยให้เห็นถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นกับ สถานีวิจัยทางด้านนิวเคลียร์ใต้ดินของอิหร่านในเมืองกอม สถานีนิวเคลียร์ฟอร์โด ซึ่งถูกสหรัฐอเมริกานำเครื่องบินรบเชิงยุทธศาสตร์ B-2 จำนวน 7 ลำ หอบหิ้วเอาลูกระเบิด GBU-57 เข้าไปทำการโจมตี สถานีวิจัยนิวเคลียร์ใต้ดินของอิหร่าน ฟอร์โด การโจมตีสถานีวิจัยนิวเคลียร์ตรงนี้ กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาได้มีการใช้ระเบิด GBU-57 จำนวน 12 ลูกครับ แต่ภาพถ่ายทางอากาศ สามารถมองเห็นรูขนาดใหญ่ เพียงแค่ 6 รูเท่านั้นครับ ถ้าสหรัฐอเมริกาใช้ GBU-57 12 ลูกโจมตีเข้าใส่สถานีนิวเคลียร์ตรงนี้ แล้วอีก 6 ลูกหายไปไหนครับ ตามคำอธิบายจากแหล่งข่าวทางทหารได้รายงานว่า อันนี้เป็นการรายงานอย่างเป็นทางการครับ สาเหตุที่ทำให้มองเห็น รูขนาดใหญ่เพียงแค่ 7 รูบริเวณสถานีนิวเคลียร์แห่งนี้นั้น ก็เพราะว่า สหรัฐอเมริกาได้มีการวางแผนในการโจมตีคือ การใช้ GBU-57 ลูกแรก ก็เพื่อที่จะทำลายแนวป้องกันหรือว่าเพื่อที่จะเปิดทางให้ GBU-57 ลูกที่ 2 สามารถทำงานต่อไปได้ ดังนั้นในแต่ละรูแต่ละหลุมนั้น จะมีระเบิด bunker buster หรือ GBU-57 จำนวน 2 ลูกครับ แต่ละรูนั้นใช้ GBU-57 2 ลูก ลูกแรก ส่งลงไป ปล่อยลงไป พุ่งทะยานเข้าใส่พื้นที่เบื้องล่างให้มันเจาะเป็นรูลึกลงไป หลังจากนั้น GBU-57 ลูกที่ 2 ก็ถูกปล่อยลงไปซ้ำรูเดิม ดังนั้น เมื่อมีทั้งหมด 6 รูก็คูณ 2 เข้าไปครับ 6 คูณ 2 เท่ากับ 12 ลูก ส่วน GBU-57 อีก 2 ลูกนั้น กองทัพอากาศสหรัฐอเมริกานำไปใช้ในการโจมตีสถานีวิจัยนิวเคลียร์ของอิหร่านในนาตันส์ ซึ่งก็ใช้วิธีการเดียวกันครับ นี่คือนาตันส์ครับ มีรูเดียว ในหนึ่งรูนั้นมีการใช้ bunker buster จำนวน 2 ลูก มีรายงานว่าการปฏิบัติการโจมตีเข้าใส่สถานีวิจัยทางด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านในครั้งนี้โดยกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกานั้น โดนัลด์ทรัมป์ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ได้มีการวางแผนเขาเรียกว่าสับขาหลอกว่าอย่างนั้นนะครับ สับขาหลอกยังไงครับ สับขาหลอกโดยวิธีนี้ครับ กองทัพสหรัฐอเมริกาได้นำเครื่องบินรุ่น B2 Spirit มาประจำการไว้ในพื้นที่ ดิเอโกกราเซีย ที่ดิเอโกกราเซียนั้นเป็นฐานทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาในเขตพื้นที่มหาสมุทรอินเดียครับ แต่ว่าการโจมตีสถานีวิจัยทางด้านนิวเคลียร์ของอิหร่านในช่วงวันที่ 22 มิถุนายน 2025 ที่ผ่านมานั้น ทรัมป์และทีมบัญชาการได้สั่งให้เครื่องบิน B2 Spirit จำนวน 7 ลำ บินออกจากฐานทัพอากาศของสหรัฐอเมริกาไวท์แมน รัฐมิสซูรี ตามการรายงานก็ได้บอกว่า B2 สอยริด7 ลำ หอบหิ้วเอาลูกระเบิด GBU 57 ลำละ 2 ลูก ลูกละ 13,600 กิโลกรัม B2 Spirit ทั้ง 7 ลำ บินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก บินเข้าไปยังพื้นที่เป้าหมายที่ระดับความสูง 50,000 ฟุต หรือประมาณ 15,000 เมตร จากนั้นจึงได้มีการปลดปล่อยระเบิด GBU 57 เข้าใส่พื้นที่เป้าหมายสถานีวิจัยทางด้านนิวเคลียร์ของอิหร่าน ฟอร์โด และนาตันส์ ซึ่งส่งผลให้สถานีวิจัยทางด้านนิวเคลียร์ของอิหร่าน 2 แห่งถูกทำลายครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยครับ สวัสดีครับ